สรุปผลการปฏิบัติงานของนางสาว Aintuon Sopa ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 จำนวน 13 ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลห้วยยาง ตั้งอยู่ณหมู่ที่ 2 บ้านหนองฮี ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี มีบุคลากรจำนวน 2 คนคือ 1. นางสาว Aintuon Sopa ตำแหน่งครูกศน.ตำบล 2. นายฉัตรชัยศรีหัน ตำแหน่งครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน มีไฟฟ้า มีน้ำประปา คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ ใช้ภายในกศน.ตำบล มีผู้ใช้บริการเฉลี่ย 180 คนต่อเดือน มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลห้วยยาง มีแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการกศน.อำเภอโขงเจียม และนำแผนไปสู่การปฏิบัติ การดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมินผล สรุปผล และรายงานผลการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลห้วยยาง มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ระดับประถมจำนวน 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 65 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 79 คน รวมทั้งสิ้น 145 คน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษากศน.ตำบลห้วยยาง ที่ลงทะเบียนเรียนครบ 4 ภาคเรียน ที่เข้าสอบปลายภาคหมายถึง นักศึกษาที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป 4 ภาคเรียน โดยนับรหัสนักศึกษาที่ลงทะเบียน 4 ภาคเรียน ที่เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน นักศึกษากศน.ตำบลห้วยยาง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 145 คน นักศึกษาที่รับผิดชอบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 78 คน มีสิทธิสอบรายวิชาบังคับจำนวน 66 คน เข้าสอบ 34 คน คิดเป็นร้อยละ 51.51 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ นักศึกษากศน.ตำบลห้วยยาง มีจำนวนที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาบังคับ ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เฉลี่ย 2.0 ขึ้นไป ซึ่งรายวิชาบังคับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีรายวิชาบังคับจำนวน 12 รายวิชา มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบลงทะเบียนจำนวน 66 คน เข้าสอบ 34 คน คิดเป็นร้อยละ 51.51 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลห้วยยาง ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตร โครงการเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และเกินค่าเป้าหมายของแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลห้วยยาง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับจำนวนกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลห้วยยาง ซึ่งมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน หน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลห้วยยาง ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ของประชาชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายของกศน.ตำบล ซึ่งมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน หน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และเกินเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลห้วยยาง ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตามผล เช่น การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านสัญจรตำบลห้วยยาง การลงพื้นที่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง ในการสำรวจและเตรียมประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน และงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เช่น งานพัสดุ โครงการสำคัญประจำปีงบประมาณ 2564 ทั้งที่เป็นโครงการของกศน.ตำบลห้วยยาง และโครงการของกศน.อำเภอโขงเจียม รวมถึงโครงการและนโยบายเร่งด่วนจากสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายแล้ว มีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผลงาน การสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย Good Partnership โดยให้มีความร่วมมือจากชุมชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมจัดส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย รวมทั้งการขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนรู้ของชุมชนให้กับประชาชนผู้ด้อย พลาดและขาดโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งประชาชนทั่วไปได้รับโอกาสทางการศึกษา ในรูปแบบการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เกิดจากแรงศรัทธาความมุ่งมั่นที่จะยกระดับการศึกษาของกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มอสม และผู้นำชุมชน ให้มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง เป็นไปตามสภาพปัญหาและความต้องการของแต่ละกลุ่มเป้าหมาย โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคีเครือข่าย ภูมิปัญญาท้องถิ่น ประสานงานขอความร่วมมือจากชุมชน และยังมีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ตำบลห้วยยาง เช่น นายกอบต.ตำบลห้วยยาง พัฒนากรตำบล เกษตรตำบล เจ้าหน้าที่ ผู้นำชุมชน ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยมีการบูรณาการออกแบบกิจกรรมร่วมกัน กับครูกศน.ตำบล ที่จะมุ่งมั่นร่วมกันพัฒนา และยกระดับการศึกษาของกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและยั่งยืนต่อไป